មានលុយដើម្បីរក្សាសុខដើម្បីធានាគោលការណ៍គោលការណ៍
បាទខ្ញុំសូមที่ถ้ามา1วันจะมีการซื้อประกันสุขภาพ50,000หรือไม่ครับ
ภายใน 14 วัน
បើករណីថ្ងៃ
ให้โรงพยาบาลที่จะทำการรักษานำรถมา
ហើយខាងមន្ទីរពេទ្យនឹងយកឡានមកទទួលអ្នកជំងឺហើយនឹង
กรมប្រជាពលរដ្ឋចូលមកវិទ្យាพยาบาลខាងវះកាត់
ผู้ป่วยเดินทางไปกลับใน 1 วัน จะไปรักษาที่โรงพยาบาลของรัฐและเอกชน
จาก
กันครับ
បាទនៅមាត់ច្រក
โดยคนขับรถของเราก็จะต้องตรวจ rapid test
ของการรักษาในทางหมอยังยืนยัน
ដែលមានឡានមកចុះបញ្ជីនៅមាត់ច្រកមកបឡានក៏ត្រូវធ្វើ rapid test ចំនួន72ម៉ោងដូចគ្នាដែរ
ឯកសារលទ្ធផល
ពីដល់14ថ្ងៃតម្កល់លុយ50000ហ្នឹងហើយចុះមួយថ្ងៃតម្កល់លុយ50000
ลืมมาเลยครับไม่เป็นไรครับเอาตรงนี้นะครับตรงนี้แหละ
រឿងមិញមានថាមានបញ្ហាយើងអាចជុំស្រួលបាន
ขออนุญาตลบด้วยนะคะที่เป็นกำปั้นนะคะ
เขาใช้รถบ้านเราอย่างเดียว
ก็เป็นการหารือเบื้องต้นนะครับในการเตรียมการเปิดด่านชายแดนช่องสะงำเรานะครับ ซึ่งก็เป็นนโยบายของรัฐบาลและทางกระทรวงมหาดไทยให้จังหวัดเตรียมความพร้อม เราก็ได้เชิญทางอุดรมีชัยมาท่านวันโดยวันนี้ท่านผู้ว่าอุดรมีชัยก็มอบหมายท่านรองผู้ว่ามาร่วมหารือกับทางจังหวัดนะครับ เพื่อเตรียมการของทั้งสองฝ่ายครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ และก็เป็นประโยชน์ร่วมกันทั้งสองประเทศครับ
ពេលវេលាគឺអាស្រ័យទៅលើខាងភាគីថៃគាត់ឆ្លងយោបល់ទៅថ្នាក់លើហើយដើម្បីអ្វីដែលបំពេញនីតិវិធីដែលភាគីកម្ពុជាបានសួរដែលតាក់ទងនឹងការចេញចូលតាមច្រកនេះเราមានភាពរលូនអញ្ចឹងអាស្រ័យទៅលើភាគីថៃលឿនបានប៉ុណ្ណា
ทั้งนี้มันจะช้าหรือนานคือขึ้นอยู่กับฝั่งไทยครับเราจะเสนอไปทางหน่วยเนื้อแล้วก็จะได้แจ้งมาจังหวัดอุดรมีชัยแล้วก็เราจะร่วมมือกัน
តាមពិតទៅរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាក្រោមការដឹកនាំរបស់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីប្រជាកម្ពុជាបានដាក់ជាគោលការណ៍ដើម្បីការបើកប្រទេសឡើងវិញហើយ
ตามจริงก็เสด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเขาก็มีหลักการที่จะเปิดประเทศแล้ว